เล่าสู่กันฟัง บายตะ Kong Bongตื้นครับท่า เป็นเพียงการเล่าเพื่อกรณีศึกษาแด่คนรุ่นหลังเท่านั้นนะขอรับเท่านั้นนะขอรับ หลวงปู่คำคะนิงบุกเมืองบาดาลแดนอาถรรพ์ของพระยานาคราชตอนจบครับท่าน ความเดิมตอนที่แล้ว ก็คือหลวงปู่เดินตามพระยางูยักษ์ลงลึกต่ำลงไปจนไม่มีอากาศจะหายใจ ท่านกำลังอยู่ในช่วงวิกฤต ท่านจะเป็นยังไงเอามาฟังกันตอนจบนะครับท่านผู้ฟัง ขณะที่หลวงปู่คำคะนิงกำลังจะหมดอากาศหายใจอยู่ใต้เมืองบาดาลนั้น ท่านก็คิดว่า ไหนๆก็จะตาย ไม่เสียดายชีวิตหรอก แต่ที่เสียดายก็เพียงแต่ว่าได้ลงมาแล้ว ก็อยากจะขอชมทุกอย่างให้เป็นบุญหูบุญตาก่อนเสียชีวิต แล้วท่านก็หลับตาลงพร้อมอธิษฐานจิตอีกครั้ง พุทโธ พุทโธ สาธุ สิตายก็บ่เสียดายชีวิตดอก ขอให้ผู้ข้าได้เบิ่งได้แย่งของดีในเมืองบาดาลแน่ถอน อยากเห็น อยากเบิ่ง สาธุ พุทโธ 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 จบคำอธิษฐานของหลวงปู่พลันก็เกิดปาฏิหาริย์อย่างไม่น่าเชื่อครับ เพียงด้วยคาถาคำว่าพุทโธของหลวงปู่ ทันใดนั้นหลวงปู่คำคะนิงก็มีความรู้สึกว่า หายใจได้สะดวกสดชื่นแล้วก็มีกำลังวังชาขึ้นมาทันหูทันตาอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก จากนั้นพญางูยักษ์ก็หันกลับมาพยักหน้าให้หลวงปู่เดินตามไป พญางูยักษ์เดินต่ำลงไปลึก ลงไปยาวออกไป หลวงปู่ก็เดินตามต่อไป พลันแหงนขึ้นมองเหนือศีรษะตนเองหลวงปู่ก็มีความรู้สึกว่า เบื้องบนนี่คล้ายๆเป็นกระจกหนาบานใสบานใหญ่ มองขึ้นไปก็เห็นแม่น้ำใหญ่ไหลเอื่อยๆมีปลาใหญ่น้อยและก็สัตว์น้ำต่างๆว่ายเวียนอยู่บนหัวท่าน และที่พิเศษที่สุดหลวงปู่ก็ยังมองสูงขึ้นไปอีกก็เห็นเป็นท้องฟ้าสวยงาม หลวงปู่รู้ทันทีว่าขณะนี้ ท่านอยู่ใต้แม่น้ำโขงนั่นเอง พระยางูยักษ์ ก็ได้พาหลวงปู่คำคะนิง เลี้ยวรถ เข้าถ้ำนู้น ออกถ้ำนี้ ไปถ้ำนั้น วกวนไปมาร่วมสามวันสามคืน ซึ่งแต่ละถ้ำที่หลวงปู่ผ่านมานั้นล้วนสวยงามเหมือนหลวงปู่กำลังเดินอยู่บนสวงสวรรค์ยังไงอย่างนั้น จนหลวงปู่ได้ลืมไปว่า ผ่านกาลเวลามาถึงสามวันสามคืน หลวงปู่ไม่รู้ตัวแต่อย่างใด ไม่หิวไม่เหนื่อย จนกระทั่งพระยางูยักษ์พาหลวงปู่มาถึงแม่น้ำสายหนึ่ง ไหลเอื่อยเอื่อย ไหลอยู่อย่างนั้น แถมผิวน้ำก็ระยิบระยับ น้ำไม่ลึกครับท่านผู้ฟัง มองเห็นกรวดทรายหลากสีสวยงาม มีทั้งสีเงินสีทองสีฟ้าสีชมพูสีเขียวโอ้ งามมาก พระยางูยักษ์เลื้อยปลาดลงในแม่น้ำสายนั้นแล้วก็หายไปเฉยๆ จะว่าแอบหลบหนีหรือมุดน้ำหนีไปก็ไม่ใช่ เพราะทุกอิริยาบถของพระยางูยักษ์นั้นน่ะ อยู่ในสายตาของหลวงปู่คำคะนิงตลอดเวลา แต่อยู่ๆมาหายแวบไปแบบเนี้ย หายไปแบบไม่เห็นร่องรอยในแค่พริบตาเดียวเนี่ย มันเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจหลวงปู่คำคะนิงเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่ หันซ้ายหันขวา ไม่มีคนนำทางทำไง ท่านก็เลยตัดสินใจเดินลุยน้ำต่อไปเพื่อจะไปยังอีกฝั่ง เพราะเมื่อขึ้นถึงฝั่งตรงกันข้ามเท่านั้นหลวงปู่ก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าบนผืนทรายริมฝั่งน้ำนั้นมีรอยเท้าของมนุษย์ใหม่ๆคล้ายๆเพิ่งจะเดินขึ้นจากน้ำก่อนท่านไปไม่กี่นาทีนี่เอง แต่ก็ไม่เห็นตัวตนคนที่เดิน เห็นเพียงเป็นรอยเท้ามนุษย์เท่านั้น หลวงปู่คำคะนิงรู้ด้วยญาณว่า แม่น้ำสายนี้คงเป็นแม่น้ำพิเศษ ศักดิ์สิทธิ์ ที่ปิดกั้นระหว่างเมืองพญานาคของงูยักษ์กับเมืองมนุษย์ คือเมื่อพวกพญานาคหรืองูใหญ่เลื่อยลงสู่แม่น้ำสายนี้แล้ว ก็คงจะกลายร่างจากงูยักษ์หรือพญานาคเป็นมนุษย์ทันที แน่แล้ว รอยเท้ามนุษย์นี่คือพญางูยักษ์ผู้นำทางของเรานี่เอง หลวงปู่เมื่อไม่มีคนนำทางแล้ว ท่านก็หาวิธีเอาตัวรอด โดยหาก้อนหินใส่กระเป๋าไว้แล้วก็วางเป็นสัญลักษณ์ เพื่อเวลากลับจะได้ไม่หลงทางว่างั้น แล้วหลวงปู่คำคะนิงก็เดินตามรอยเท้ามนุษย์คนนั้นต่อไป เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนลืมวันเวลาด้วยความเพลิดเพลิน ไม่หิวไม่เหน็ดเหนื่อยใดๆเลย เหมือนประหนึ่งว่าท่านเดินอยู่บนเทพวิมานชั้นฟ้า แล้วท่านก็ยังพบอีกว่าสถานที่ที่ท่านกำลังเดินอยู่นั้น มีวัดวาอารามประกอบด้วยเจดีย์ใหญ่ สูงเทียมฟ้า ซึ่งทำด้วยทองคำทั้งแท่ง ประดับด้วยแก้วมณีหลากสีสวยงามระยิบระยับยิ่งนัก สวยเกินกว่าจะพรรณนา สวยกว่าวัดใหญ่วัดหลวงของเมืองลาวอีกหลายเท่านัก แต่ก็แปลกตรงที่ว่า ทั่วทั้งอาณาบริเวณไม่มีมนุษย์หรือสัตว์อะไรเลย จะมีก็เพียงลมโชยมาเบาๆเป็นระยะระยะให้เย็นสบายเท่านั้น วัดวาอารามสวยงามป่านนี้ มาอยู่ใต้พิภพได้ยังไงน้อ หลวงปู่เดินชมไปเรื่อยๆด้วยอาการพิศวงงงงวย เดินมาจนถึงถ้ำเล็กๆแต่สะอาดสะอาด และในถ้ำนั้นก็มีฤาษีดาบสตนหนึ่งนั่งอยู่ ฤาษีดาบสตนนี้แก่มากแล้ว ผมขาวยาวถึงเข่า หนวดเครายาวถึงเอว แถมขาวนวลเหมือนปุยฝ้าย หลวงปู่ก็นั่งยองๆลงพนมมือไหว้ปลกปลก แต่ฤาษีดาบสตนนั้นรีบโบกไม้โบกมือพลางพูดเป็นภาษาลาวว่า
บ่ได้บ่ได้
เป็นหยังบ่ได้
นบไหว้ผู้ขาบ่ได้ ผู้ขาบ่ได้เป็นพระ ผู้ขาเป็นแค่ตบะโส
ตบโส
โดยขน่อยตบะโสก็คือฤาษีดาบสแล้วก็ถือแค่ศีลแปด มันหน่อยกว่าศีลของพระ อย่าให้ผู้ขาเป็นบาปเป็นกรรมทอน พระสงฆ์องค์เจ้ามีสมณะสูงกว่า
หลวงปู่หยุดนิ่งแล้วก็เอ่ยถามดาบสต่อไปว่า พ่อฤาษีอยู่ที่นี่มาโดนแล้วบ่ขะหน่อย
บ่ได้อยู่นี่ดอก ผู้ขาบำเพ็ญศีลอยู่แกงลี่ผีสีทันดอนพูน
ซึ่งแก่งลี่ผีหรือว่าแก่งลี่ผีสีทันดอนเนี่ยอยู่แถวแถวเมืองนครจำปาสักนู่น และเป็นสถานที่ที่เป็นน้ำตกที่สวยงามติดอันดับเจ็ดของโลกทีเดียวเชียวละครับท่านผู้ฟัง และเป็นที่ที่แม่น้ำโขงไหลผ่านภูเขาต่างๆแล้วก็มาตกลงสู่ทะเลใหญ่ แถวแถวนครจำปาสักของเมืองลาวนี่แหละครับท่านผู้ฟัง หลวงปู่คำคะนิงก็เลยถามต่อไปว่า อ้าว แล้วไผเป็นผู้นิมนต์ท่านมาล่ะฮะ
โอ้ ก็พวกบังบดเขานิมนต์กันหน่อยมาเทศนา
บังบดนั่นก็หมายถึงพวกกายทิพย์หรือพวกชาวลับแลที่ถือศีลห้านับถือศาสนาพุทธ มีหลายจำพวกแบ่งการปกครองของแต่ละภูมิแต่ละภพแต่ละเผ่าเช่นคนทันเอ่ยยักษ์เอ่ยเปรตเอ่ยอสุรกายเอ่ยและก็พวกพญานาคเป็นต้น ซึ่งพวกชาวบังบดนี่นับถือศาสนาพุทธแล้วก็ถือศีลห้าเป็นประจำ หลวงปู่ก็ถามว่า
มองนี่เป็นที่อยู่ของชาวบางบทบ่น้อ
แม่นแล้วขะน้อย
เป็นหยังบ่เห็นมีไผเลยลงเตียนไปมืดเนาะ
โอ้ยคันเขาบ่ให้เฮาเห็นก็บ่เห็นดอก เขามันพวกกายทิพย์
หลวงปู่คำคะนิงเอ่ยต่อพางชำเลืองไปด้านหลังของท่านฤาษีว่า
ทางในพุ่นคือสิสวยงามกว่านี้อีกเนาะ
โอ้ยข้างในนี่เข้าไปบ่ได้ เข้าไปบ่ได้เด็ดขาด ข้างในน่ะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของท่านท้าวพ่อพญานาค สาธุ ให้หลวงปู่กลับไปได้แล้วข้าน้อย
เป็นหยังล่ะซึ่งเข้าไปบ่ได้
บ่ได้ มนุษย์ผู้ที่เข้าไปในวังนั้นได้ ต้องเป็นผู้ที่ท่านท้าวพ่อพญานาคเชื้อเชิญเท่านั้นข้าน้อย แถมในวังนั้น เต็มไปด้วย พิษของพวกพญานาคที่เพิ่นพ่นเคลือบเอาไว้หมด ร่างกายพวกเฮานี่สิทนทานพิษบ่ไหวเด้อข้าน้อย แม่นแท้ หลวงปู่เป็นพระ คันเข้าไปแล้วบ่มีทางได้ออกมาดอก มีอย่างเดียว คือหลวงปู่ต้องเป็นสมภารเจ้าอาวาสอยู่ในเมืองบาดาลของท่านท้าวพญานาคตลอดไป ข้าน้อย กลับไปสักครับหลวงปู่ ท่านเข้ามาได้ซ้ำนี่ ก็ถือว่าบารมีท่านล้ำเหลือแล้วข้าน้อย
แล้วท่านดาบสเคยเข้าไปทางในพุ่นบ่
โอ้ยบ่เลย ข้าน้อยก็บ่เคยเข้าไปคือกัน อย่างดีก็มีแต่พวกพญานาค เพิ่นพากันออกมาฟังเทศน์เท่านั้นล่ะครับ
แล้วท่านดาบสอายุเท่าใดแล้วน้อข้าน้อย
กระผมบำเพ็ญเพียรศีลมาได้แค่สามพันปีเท่านั้นแล้ว
หลวงปู่คำคะนิงฟังแล้วให้สงสัยเป็นยิ่งนะ จะเป็นไปได้ยังไง ที่ดาบสตนนี้อายุถึงสามพันปี หรือว่าจะเป็นหลวงพ่อพญานาคราชท่านแปลงกายมาห้ามไม่ให้เข้าไป แล้วก็ให้กลับ ท่านหาคำตอบไม่ได้ คงได้แต่เชื่อฟังดาบสแล้วก็หันหลังกลับสู่ทางเก่าที่ท่านวางหินบอกทางเอาไว้เป็นระยะระยะกันหลง พอหลวงปู่คำคะนิงเดินทางมาถึงริมหนองน้ำที่เดิม ท่านก็แปลกใจอีกครั้ง เมื่อท่านเห็นพญางูยักษ์ตัวเดิม รอท่านอยู่ก่อนแล้วที่ท่าน้ำ แล้วพญางูยักษ์ก็พาท่านกลับโดยกลับทางใหม่คือไปทางลัด ถึงปากถ้ำมืดเมืองลับแล นับเวลาก็รวมสามวันสี่วันนะครับ ซึ่งกลุ่มของพระอาจารย์คำดีและชาวคณะก็รอรับอยู่ หลวงปู่คำคะนิงก็ได้เล่าเรื่องราวที่ไปพบเห็นมาในเมืองบาดาลให้ฟัง จากนั้นท่านก็ยังเล่าให้ญาติโยมต่างๆที่ไปวัดไปนมัสการท่านฟัง จนท่านมรณภาพล่ะครับ หลวงปู่คำคะนิงให้เคล็ดลับวิชาสุดขลังของท่านว่า ให้หลับตาภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ แล้วก็ให้อธิษฐานอยากจะให้ช่วยเรื่องอะไร พุทโธพุทโธพุทโธ เป็นที่ตั้งของพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ รวมลงอยู่ที่พุทโธตัวเดียวนี่แหละ พุทโธของสัมมาสัมพุทธเจ้าจะคุ้มครองได้หมด พุทโธคือพระคาถาสั้นๆเป็นหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในสากลโลกทั่วทุกโลกธาตุในอนันตจักรวาลด้วยประการฉนี้ เรื่องเก่าๆดีๆดังๆมันยังมีอีกเยอะ อยากให้ตะก้องบ้องตื่นหามาเล่าสู่ฟังก็ได้โปรดเอานิ้วมือทื่อๆขี้เล็บดำๆของท่าน กระแทกกระแทกจิ้มจิ้มมันลงไปที่ช่องปุ่มกดติดตามตรงนี้ตรงมือที่กำลังชี้ยิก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 อยู่เนี่ยเห็นเปล่าแล้วก็ช่วยกันแชร์ต่อๆไปด้วยจะได้มีกำลังช่วย